วันนี้วันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ คณะของเรากำลังจะ ไปขึ้นเรือนะครับ เพื่อล่องแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ ครับเรียกว่าเป็นคณะของเรานะครับ คณะทัวร์ที่มาจากปากช่องนะครับ กำลังจะเดิน ไปขึ้นเรือ เพื่อที่จะ ล่องแม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศจีน หกพัน กว่ากิโลเมตร ก็มีชาวจีนแต่งชุด ประจำชาตินะครับต้อนรับพวกเราอยู่ด้านล่างนะครับสองคนสาวสวย ครับ ข้างหน้าจะเป็นเรือนะครับเป็นเรือ มีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ เรากำลังเดินลงไปขึ้นเรือข้างหน้านะครับ ด้านหน้านี่คือเรือนะครับเรือที่จะล่องแม่น้ำ แยงซีเกียงนะครับนี่เป็นแม่น้ำแยงซีเกียง แม่น้ำแยงซีเกียงเป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศจีนนะครับ หกพัน กว่ากิโลเมตร อันนี้ก็ภายในเรือนะครับ ผมกำลังเดินขึ้นมาชั้นที่สองนะครับ ก็เหมือนโรงแรมเลยครับภายในเรือ กำลังชั้นที่สอง มีทั้งหมดสี่ชั้นนะครับ แต่ละชั้นราคาก็จะแตกต่างกัน ครับนี่ก็เป็นคณะทัวร์เรานะครับที่มาจากปากช่องครับ ก็กำลังเลือกที่นั่งกันนะครับ ครับตอนนี้กำลังล่องเรือ
在和平广场的对面，也就是长江的两岸，
อยู่ที่ แม่น้ำแยงซีเกียงนะครับ
沿起伏的山峦是麦积山森林公园，因山体外形似金字塔，
อันนี้ก็เป็นสภาพของนักท่องเที่ยวที่อยู่บนเรือ
山顶为磨盘，故名麦积山。曾经在二十世纪四十年代，
อันนี้ก็เป็นทีมงานจากปากช่องนะครับ
宜昌被日寇侵占，后被国民党
อาจารย์อุทิศอาจารย์วิไลวรรณ
麦积山作为制高点，
อาจารย์ดันธนา
曾被构造防御工事，
พี่จิตตาพี่สุรพลแล้วก็
山上几乎寸草不生。
แต๋วนะครับ
随着城市的发展，如今麦积山上满目苍翠，
พี่ยาไปไหนล่ะ ครับ ก็
森林覆盖率达百分之九十。
กำลัง ไปถ่ายรูปบริเวณด้านรอบเรือนะครับนี่ก็ผอ.
广叶兰、樟树、刺桐等名贵树种散乱中，
ประยง นะครับกับภรรยา แล้วก็
是一座名副其实的城市森林公园，
พี่เสมอกับพี่บุภานะครับ
成为宜昌一景地标。
แล้วก็ น้องปุ๊จุธารัตน์สวัย
漫步在沿江东的长廊，远眺红蓝为帐、千竿尽抓的红。
สวัยไปไหนล่ะสวัย อ่าสวัยกำลังไปเดินนะครับ ขณะนี้กำลังล่องเรือในแม่น้ำแยงซีเกียง อันนี้ก็เป็น
尊敬的各位游客朋友，
อันนี้ก็เป็นสภาพภายในเรือนะครับ
在上船的时候给大家发了一张
จะมีที่นั่ง
蓝色三峡石礼券。那刚刚第一次三峡石发放的时候，很多朋友是在拍照观景，没有听到广播，也没有领取到三峡石。此时此刻，请手中有。